ดื่มน้ำก่อน หรือดื่มน้ำหลังอาหารแบบไหนเหมาะกับร่างกายเรามากที่สุด และดื่มน้ำระหว่างที่เราทานอาหารอยู่มันดีหรือแย่วันนี้เจาะลึกกันครับ เรื่องง่ายๆนะอย่างการดื่มน้ำเนี่ยต้องบอกง่ายๆจริงๆแล้วมันมีผลกับระบบย่อยอาหารระบบอินซูลินแล้วก็พลังงานทั้งวันมากกว่าที่ท่านคิดครับ แต่ละคนมีระบบย่อยไม่เหมือนกันบางคนกระเพาะแข็งแรงบางคนเป็นกรดไหลย้อนง่ายบางคนดื่มน้ำเยอะแล้วแน่นท้องบางคนดื่มน้อยแล้วเวียนหัวเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าต้องทำแบบไหนแต่ท่านต้องเข้าใจร่างกายตัวเอง ผมสรุปให้เข้าใจง่ายแบบใช้ได้จริงเลยนะครับ ก่อนไปครับพิมพ์มาครับ333พิมพ์มา333ข้อที่1ครับดื่มน้ำก่อนกินอาหาร 10-15 นาทีเนี่ยมันเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่1เลยนะครับหิวบ่อย ควบคุมปริมาณอาหารยากหรือคนที่กินอาหารเร็วๆ3นาที5นาทีเสร็จเนี่ยหรือว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะกินน้ำก่อนอาหารเนี่ยเหมาะนะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือคนที่ต้องการช่วยให้ระบบประสาทรับรู้ความอิ่มทำงานได้ดีขึ้นคือบางคนกินไม่อิ่มสักทีไงการกินน้ำก่อนอาหาร 10-15 นาทีเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยอิ่มได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่านะครับชาเขียวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นกาแฟดำนิดหน่อยนะครับได้หมดเลยนะครับดื่มน้ำตามเยอะๆนะครับหรือว่าจะเป็นผงผักก็ได้เช่นกันนะครับดื่มน้ำก่อนกินจะช่วยให้ร่างกายของเราตั้งหลักได้เส้นประสาทที่กระเพาะเนี่ยจะเริ่มส่งสัญญาณลงไปที่สมองว่าเฮ้ยอีกเดี๋ยวเราจะได้ทานอาหารแล้วนะเตรียมตัวไว้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ดื่มน้ำแล้วแน่นหรือกระเพาะย่อยช้าดื่มก่อนมากเกินไปมันอาจจะไม่สบายท้องครับเพราะฉะนั้นลองดูว่าเหมาะหรือเปล่าถ้าเป็นคนหิวบ่อยกินเร็วหรืออยากลดน้ำหนักดื่มก่อนอาหาร 10-15 นาทีเหมาะมากๆนะครับข้อที่2ดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหารดีไหมแย่ไหมใครควรดื่มหลายคนยังเข้าใจผิดว่าการดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหารจะทำให้กระเพาะอาหารย่อยอาหารไม่ได้ แต่ความจริงคือน้ำที่เราดื่มไปมันไม่ได้ทำให้กรดในกระเพาะอาหารอ่อนลงจนย่อยอาหารไม่ได้นะครับเพราะกระเพาะสามารถเพิ่มระดับกรดตามที่ร่างกายต้องการได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ต้องระวังคือปริมาณครับมันเหมาะกับคนที่เคี้ยวช้า ทานอาหารแห้งๆหรือว่าต้องการช่วยให้การกลืนมันง่ายขึ้นถ้าท่านมีปัญหาการกลืนนะครับกลืนลำบากติดคอง่ายการจิบน้ำทีละนิดระหว่างมื้ออาหารถือว่าโอเคมากๆแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับใครคนที่เป็นกรดไหลย้อนง่ายหรือคนที่ท้องอืดง่ายๆนะครับหรือผู้ที่มีปัญหาลำไส้แปรปรวนตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดื่มเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าดื่มมากจนแน่นท้องอันนี้เป็นปัญหาแน่นอน ข้อที่3ครับดื่มน้ำหลังมื้ออาหาร วิธีนี้ดีมากๆครับสำหรับระบบย่อยของหลายๆคน เพราะร่างกายได้ทำงานนะครับกับอาหารก่อนก็คือย่อยอาหารให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นดื่มน้ำตามทำให้สมดุลนะครับของการย่อยของการดูดซึมนั้นดีขึ้น เหมาะกับคนที่ 1 ใครก็ตามเป็นกรดไหลย้อน ข้อที่ 2 ใครก็ตามที่แน่นท้องง่าย กินแล้วก็แน่นท้องบ่อยๆ ข้อที่ 3 ใครต้องการให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้เต็มที่ การดื่มน้ำหลังมื้ออาหารเป็นทางเลือกที่ดีครับ แต่สำหรับบางคนที่กินเค็มมากๆ หรือกินอาหารแห้งๆ การดื่มน้ำทันทีหลังอาหารก็ช่วยได้พอสมควร แต่ผมก็ไม่แนะนำให้กินเค็มมากจนเกินไปนะ โอเคไหมนะครับ แล้วการดื่มน้ำมันเกี่ยวอะไรกับอินซูลินไหมฮะ ต้องบอกเลยว่าเกี่ยวมากๆนะครับ งานวิจัยหลายงานวิจัยนะครับ พบว่าคนที่ดื่มน้ำได้เพียงพอ มีความไวต่ออินซูลินเนี่ยดีขึ้น เพราะน้ำคือพื้นฐานของระบบขนส่งทุกอย่างในร่างกาย ตั้งแต่กลูโคสไปจนถึงฮอร์โมนต่างๆครับ ถ้าน้ำน้อยเกินไป เหนื่อยง่าย หิวเร็ว เผาผลาญช้าลง นี่คือสาเหตุที่ทำไมบางคนกินน้อยก็ยังอ้วนง่ายเนาะ ง่ายๆครับ ท่านดื่มน้ำไม่พอ ในมุมมอง Longevity นะครับ ความสมดุลสำคัญที่สุด Longevity เนี่ยไม่ได้บอกให้เราทำอะไรแบบสุดโต่งเนาะ แต่สอนให้เราฟังร่างกายตัวเอง มี 3 หลักการง่ายๆครับ 1. ฟังร่างกาย ดื่มแบบไหนแล้วสบายท้องก็แบบนั้นนั่นแหละ ข้อ 2 ทำให้ชีวิตมันง่าย ถ้ายากมันแปลว่าเริ่มจะผิดแล้ว ไม่ต้องจำสูตรให้มันเยอะ ดื่มน้ำให้พอ แล้วก็ดื่มเฉลี่ยทั้งวัน แต่ที่แนะนำเลยนะ ตื่นมาปุ๊บดื่มน้ำเลย1แก้ว อันนี้ดีมากๆ ข้อที่ 3 สม่ำเสมอดีกว่า perfect บางวันคุณอาจจะดื่มก่อน บางวันคุณอาจจะดื่มหลัง บางวันคุณอาจจะดื่มระหว่างมื้ออาหาร ไม่เป็นไร สบายๆ เพราะสุขภาพที่ดีคือความต่อเนื่องที่เหมาะสม และสุขภาพที่ดีมันไม่ได้เกี่ยวกับการดื่มน้ำอย่างเดียว และสิ่งที่สำคัญครับ สม่ำเสมอได้ผลกว่า perfect มากๆนะครับ การทำ perfect สัปดาห์หนึ่งสักครั้งหนึ่งมันสู้สม่ำเสมอทุกๆวันไม่ได้ สรุปแบบง่ายที่สุดเนาะ ดื่มก่อนอาหารช่วยคุมปริมาณอาหาร ดื่มระหว่างมื้อได้แต่ไม่ต้องเยอะ ดื่มหลังอาหารดีมากสำหรับระบบย่อยของคนหลายๆคน เลือกอันที่ร่างกายคุณสบายที่สุดครับ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องแบบนี้ฮะ ชิลๆ นั่นแหละฮะคือ longevity ที่แท้จริง ในที่สุดเราจะรู้ได้ว่าร่างกายของเราไม่เคยโกหก สิ่งที่ทำให้มันรู้สึกดี คือสิ่งที่ใช่สำหรับเราเสมอครับ และถ้าวันไหนครับ ถ้ากินผักไม่ครบจริงๆนะครับ ลองดูเวจจี้บาลานซ์ครับ ผงผักนาโน 15 ชนิดจากเพชรบูรณ์เกษตรอินทรีย์แท้ๆครับ สดชื่นนะครับ ดื่มทุกเช้าสุขภาพดีทั้งวันครับ ไปครับ ลุยกัน